สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะพาไปอัปเดตสนามบินสุวรรณภูมินะครับวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันยี่สิบสอง นะครับเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปอัปเดตอาคารผู้โดยสารขาออกชั้น สี่ กันนะครับ เราเริ่มเดินตั้งแต่ด้านนอกอาคารนะครับฝั่งทิศตะวันตกซึ่งบริเวณนี้จะอยู่ใกล้ๆกับประตูสิบนะครับทุกคนข้างหน้าเป็นประตูสิบซึ่งเดี๋ยวเราเลี้ยวขวาเข้าไปนะครับเราก็จะเข้าไปในตัวอาคารผ่านประตูสิบด้านนี้เลยนะครับ ผ่านประตูสิบเข้ามาจะเป็น row U กับ row W ที่ปิดอยู่นะครับทุกคนข้างหน้าเป็น แวต refund สำหรับนักท่องเที่ยวนะครับก็เปิดให้บริการตามปกติเลยนะ ซึ่ง แวต refund จะอยู่มุมขวาสุดเลยนะครับตรงซ้ายเข้ามาจะเป็นบริเวณ row W ที่ปิดอยู่นะครับยังไม่เปิดใช้งานเคาน์เตอร์ Check in นะครับ แต่ข้างๆ row W จะมีร้านลอสันเป็นร้านใหญ่เลยนะทุกคนเปิดให้บริการอยู่ตรงนี้นี่เองนะครับมีของใช้แบบของกินเยอะเหมือนกันนะครับร้านนี้แล้วก็สามารถยืนทานข้างๆร้านได้ด้วย ตรงเข้าไปข้างในจะเป็น Air Crew Checkpoint ซึ่งเปิดแล้วนะครับสำหรับลูกเรือแล้วด้านในสุดไปรษณีย์ไทยปิดสี่ทุ่มนะครับทุกคน เราเดินวกกลับมาที่ row W ครับเดี๋ยวเราจะเดินอ้อมไปทางด้านหลังนะครับทุกคน ตรงนี้จะมีร้านค้าที่ปิดปรับปรุงอยู่หลายจุดเลยนะบริเวณ row U นะครับทุกคนซึ่ง row U ก็เป็นพื้นที่เคาน์เตอร์ Check in ที่ยังคงปิดอยู่เหมือนกันนะครับทั้ง row U row T เลย ข้างหน้าจะมี Fast Track นะครับบริเวณด้านหลัง row U ซึ่งเปิดแล้วนะครับมาใช้บริการตรงนี้ได้แล้วก็ทางขึ้นผู้โดยสารขาออกระหว่างประเทศตรงนี้คาดว่าน่าจะยังปิดอยู่นะครับทุกคนเพราะมีเส้นกั้นปิดทางขึ้นไว้อยู่นะครับ เดินต่อไปข้างหน้าจะเป็น row R กับ row S ที่เป็นพื้นที่ติดตั้ง Self check in Kiosk นะครับแล้วด้านหลังก็จะเป็นทางขึ้นจุดดูเครื่องบินด้วยสามารถขึ้นไปดูตรงนี้ได้เลยซึ่งเวิ้ง row R จะมี Self check in Kiosk ติดตั้งพร้อมใช้งานอยู่เต็มเลยนะครับ ด้านหลัง row R จะมีร้านเซเว่นกับร้านบูธให้บริการด้วยนะมาใช้บริการที่นี่ก็ได้อีกจุดหนึ่งนะครับ ข้างหน้าจะเป็น row P กับ row Q ที่ทั้งสอง row ปิดใช้งานเคาน์เตอร์ Check in อยู่ในตอนนี้นะครับ ด้านหลัง row P จะมีด่านตรวจคนหางานนะครับเปิดให้บริการอยู่นะครับแล้วก็จะมีร้านนายอินร้านขายหนังสือตรงนี้เปิดแล้วนะครับ ส่วน row M กับ row N เป็นเคาน์เตอร์ Check in ที่เปิดใช้งานแล้วนะครับก็พร้อมให้บริการแล้วนะแต่ช่วงนี้อาจจะไม่มีเที่ยวบินที่ใช้บริการอยู่นะครับ ตรงนี้จะเป็นโถงทางเดินด้านหน้า row M กับ row N ก็เริ่มมีผู้คนเดินอยู่ในโถงเรื่อยๆแล้วนะครับทุกคน ถัดจาก row M ไปจะเป็นพระบรมสารีริกธาตุครับสัปดาห์นี้ดอกกล้วยไม้สวยเหมือนเดิมเลยนะแล้วก็ row L ขวามือจะเป็นสายการบินของไบแมนนะครับบังกลาเทศแอร์ไลน์นะครับก็เปิดให้บริการ Check in อยู่นะครับมีผู้โดยสารใช้บริการอยู่เยอะเลย ฝั่งตรงข้ามจะเป็น Row K ครับของสิงคโปร์แอร์ไลน์วันนี้ก็มีผู้โดยสารมา Check in กันเยอะเลยเหมือนกันครับทุกคน เราเดินต่อไปข้างหน้านะครับโถงทางเดินด้านหน้า Row K ก็จะเริ่มเห็นผู้โดยสารเริ่มเดินหนาขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับทุกคนตรงนี้จะเป็นบันไดเลื่อนด้านหน้า Row K ซึ่งลงไปชั้นสามได้เหมือนกัน นี่ครับจะเห็นว่าโถงทางเดินด้านหน้า Row K มีผู้โดยสารทั้งใช้พื้นที่นั่งอยู่แล้วก็เดินอยู่ในโถงอยู่เรื่อยๆเลยนะครับลามมาจนถึงโถงทางเดินด้านหน้า Row H กับ Row J ด้วย ซึ่ง Row H กับ Row J ก็เปิดให้บริการเคาน์เตอร์ Check in แล้วเหมือนกันนะครับ พอเราเดินเข้ามาทางฝั่งด้านหน้า Row F กับ Row G จะเริ่มเห็นผู้โดยสารเริ่มหนาตาขึ้นเรื่อยๆนะครับซึ่ง Row F กับ Row G ก็เปิดใช้งานเริ่มเหมือนกันมีหลายสายการบินเลยนะครับที่ใช้เคาน์เตอร์ Check in บริเวณนี้อยู่ Row F นะครับเป็นของ Bangkok แอร์เวย์นะครับก็มีผู้โดยสารมา Check in อยู่เรื่อยๆเหมือนกัน ด้านหลังของ Row F ก็จะมีอีกสายการบินหนึ่งก็คือของ Air Asia นะครับป้ายสีแดงๆเลยมองไปข้างหน้าก็จะเห็นว่าเริ่มมีผู้โดยสารมา Check in อยู่เรื่อยๆเหมือนกันเลยนะครับก็ถือได้เลยว่าช่วงนี้มีผู้โดยสารมาใช้บริการสนามบินสุวรรณภูมิอย่างคึกคักทยอยคึกคักขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับทุกคน เราเดินกันต่อไปทางด้านหลัง Row D กับ Row E นะครับทุกคนซึ่ง Row D กับ Row E จะเป็นพื้นที่ติดตั้ง Self check in Kiosk แบบเต็มระบบเลยนะครับทุกคนจะเห็นว่าเต็มพื้นที่เลยนะ ส่วน Row D ก็จะเป็นเคาน์เตอร์ Check in ของไทยแอร์เวย์นะครับเปิดให้บริการอยู่นะครับมีผู้โดยสารมา Check in อยู่เรื่อยๆนะครับ เราเดินมาถึงโถงทางเดินด้านหน้า Row D นะครับทุกคนโซนนี้จะเป็นพื้นที่ที่ผู้โดยสารเยอะเลยเยอะมากๆเลยนะครับเพราะว่าอยู่ใกล้ๆกับโซนเที่ยวบินภายในประเทศนะครับตรงนี้ก็จะเป็นทางทางเดินที่อยู่ด้านหน้าประตูสองซึ่งเป็นทางเข้าหลักของเที่ยวบินในประเทศเหมือนกันก็จะเห็นว่าเดินทะลุผ่านประตูสองมาก็จะเจอโถงทางเดินด้านหน้า Row C กับ Row D ที่ผู้โดยสารเยอะจริงๆครับในช่วงนี้ผู้โดยสารก็เริ่มทยอยเยอะขึ้นเรื่อยๆซึ่งผมคิดว่าก่อนสงกรานต์ผู้โดยสารก็น่าจะทยอยเพิ่มขึ้นไปอีกระดับหนึ่งเลยนะครับ Row B ข้างหน้านะครับก็จะเป็นเคาน์เตอร์ Check in ของสายการบินไทยสมายนะครับในช่วงบ่ายของวันนี้ก็มีผู้โดยสารทยอยมาใช้เคาน์เตอร์ Check in กันอยู่เรื่อยๆเลยครับ ด้านหลัง Row B นะครับจะมี Fast Track นะครับซึ่งสามารถไปใช้บริการได้นะครับเดินมาด้านหลัง Row B แล้วก็เลี้ยวซ้ายไปตรงไปข้างหน้าได้เลยนะครับ ส่วน Row C จะเป็นเคาน์เตอร์ Check in ของเวียดเจ็ตแอร์นะครับเวียดเจ็ตแอร์นี่น่าจะเรียกว่าเป็นเคาน์เตอร์ Check in ที่ได้รับความนิยมมากๆนะครับเพราะผู้โดยสารเยอะอยู่ตลอดเวลาเลยนะเยอะอย่างต่อเนื่องเลยนะครับยังไงก่อนเดินทางเผื่อเวลาสำหรับ Check in กันด้วยนะครับทุกคน เราเดินกันต่อนะครับ ตรงบริเวณด้านหน้า row A กับ row B จะมีที่นั่งให้บริการนะครับ มานั่งพักตรงนี้ได้นะครับ ซึ่งในเวิร์กด้านหน้า row A กับ row B นะครับจะอยู่ตรงข้ามประตูหนึ่งที่ปิดอยู่นะครับทุกคน เราเดินย้อนกลับมานะครับจะเห็นว่าผู้โดยสารก็ยังทยอยเดินเข้ามาเติมในโถง row B C อยู่เรื่อยๆเลยนะครับทุกคนถือว่าวันนี้คึกคักพอสมควรเลยคึกคักอยู่เรื่อยๆเลยนะครับทุกคนบริเวณทางเข้าประตูสองก็จะมีร้าน wrap กระเป๋าชื่อ Missus Wrap ให้บริการด้วยนะครับทุกคนสนใจก็มาใช้บริการที่นี่ได้เลย ซึ่งจุดนี้จะเป็นจุดที่ผู้โดยสารทยอยเข้ามากันเยอะจริงๆครับบริเวณประตูสองนะ เนี่ยครับทุกคนนี่คือสถานการณ์ล่าสุดของอาคารผู้โดยสารขาออกชั้นสี่นะครับทุกคนยังคงคึกคักต่อเนื่องแบบเรื่อยๆเลยนะครับขอบคุณทุกคนที่คอยติดตามรับชมกันมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับหวังว่าจะชอบคลิปสนามบินนะครับฝากกด subscribe ช่องผมด้วยนะครับถ้าเกิดท่านใดที่ยังไม่ได้กดนะครับขอให้ทุกคนปลอดภัยไปด้วยกันครับแล้วเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับทุกคน